ห้าครึ่งอ่ะ
สวัสดีนะครับผม
จริง ก็เราชุดวิ่งไปยังเห็นตั้งแต่วานเนี่ย
อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ หลังจากที
คิด่ว่าโหลไม่ละขนาดเนี่ย
ลงไปลองรถเนาะแล้วก็วิ่งไม่ออกนะครับ มันโลมไหมสมคิด
คือเนี่ยถึงกิเลนเนี่ย
อืม น่าจะโลมนะครับ ดูจากแปลงนา
ร้อยยี่สิบวิ่งไม่ออกเลย
ชาวบ้านไม่เรียกโลมแล้ว
เรียกว่าอะไร
โคตรโลม
โคตรโลม
<laughs> ก็ไม่ค่อยโลมเท่าไหร่นะ
มันไม่ มันไม่มีน้ำมันเหนียว
อืม มันไม่มีน้ำมันดูดด้วยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวก็จะลองแก้แผ่นชิม
น้องหนุ่มเลย
จะเสริม
สองแผ่นเลย
จะเสริมไปอีกสองไง
ครับ
ทำไมน้ำมันควันมันไม่มีเลยนะ
เนื้อควันมันก็ไม่ไหลนะ
save ควันไว้ไง
ปล่อย อ๋อ ปล่อยออกหน่อยดิ
กะทิแข่งกับแก้วนั้นเนี่ย save เลยวันนั้นมาเลย
อ๋อ
ควันเยอะจัด เยอะเป็นพ่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดูใหม่แล้วก็ถ้าเกิดว่าควันมันน้อยก็ปล่อยน้ำมันไป
มาคอยดูนะครับคราวนี้จะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ใส่สี่แผ่นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเป็นสอง เพิ่มอีกสองเป็นหก
ไม่ได้ลงปล่อยน้ำมันก่อนเนาะ
ไม่ไหว
ใส่เสร็จไปแล้ว
ตัวนั้นน่ะน่าน่าจะแค่เดินเบี้ยวเพิ่มนิดแต่น่าจะมาดีเยอะรอบตัวเก่าอะ
อืม ถ้าเกิดว่าคราวนี้วิ่งไม่ออกทำไงเนี่ยเดินขยับฟันใหม่อ่ะ
ไม่ขยับแล้วก็ซับไปจนกว่าจะเจอนะครับ
อ๋อ ซับหา
อ่า
อืม แต่อย่างปีละซับจาง
นี่เริ่มแล้ว
<laughs> ระดับ ซีเอไม่มีแล้วจะซับจางโห
ระดับเสีย ระดับเสียไม่มีหรอกซับจางอะเสียเอ
ถอยตัวสับมาเครื่องละครึ่งแสน
ระดับเสียเอ
มันก็จางกันได้
จะเย็นพี่เออยู่เนี่ย
จะลองดูคันนี้ว่าจะวิ่ง
เดี๋ยวเราโอ้โหไม่ถ่ายเลย
ได้หรือเปล่านะครับ
เอายังเอายัง
ใจเย็น
ติดไหมเนี่ย
อ๋อไล่ล้มก่อนไล่ล้ม
ไรลม อ่ะ โอเค ล็อกเลย
เก็บภาษีเปล่า
เก็บค่าย่ำนานะครับ อันนี้ค่าเช่า <laughs> ไร่ละสองร้อยแทนที่จะได้สองร้อยนะครับ ต้องเสียค่าที่เอารถมาลองไร่ละสองร้อยนะครับ
หน้าเลยว่ะ
อืม
จะไปนิ่มดีนะ
เฮ้ย ติดนะ ควันเยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวจะคลายปั๊มสักนิดนะครับ เมื่อกี้มันวิ่งแล้วไม่มีควันนะครับ เดี๋ยวช่างหนูจัดให้สัก รอบหนึ่ง เอาดีๆนะ อย่าตามพิสันนะ เกียร์หนึ่งนะครับ รอดอีกไหมเนี่ย เกียร์หนึ่งพอไปได้นะครับ สับสอง เรียบร้อยเลยนะครับ อืม ต้องขึ้นรอบสูงให้ได้ ไม่รอดนะครับไม่ไหวเลย โอ้ดับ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  ไปไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ลอยแล้วลอยแล้ว ดับ ดับ ดับแล้ว ต้องเกียร์หนึ่งนะครับ สับสองไม่ได้ แต่เกียร์หนึ่งไปได้นะครับ ลาย สงสัยจะต้องเอากลับบ้าน ต้องไปเอ่อ ขยับเฟือง ขยับเฟืองหาใหม่นะครับ ดับ ชับอีก
ทำอะไรต่อ
ลองหน่อยไหม
ต่ออีกไหม
จะร้องอีกนะครับ
เดี๋ยวลองอีกกี่แผ่น
สองพันแปดเลย
แปดเลยนะ สองสี่หกแปด
จะใส่อีกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดู นะตอนนี้ก็เสริมเป็น แปดแผ่นนะครับ ถ้าไม่ได้คราวนี้อาจจะต้อง ยกกลับบ้าน <laughs> ไปไล่หาที่บ้านนะไม่แล้วก็ ยังไงล่ะ ขยับมาร์กใหม่เออเป็นประมาณนั้นนะครับขยับ ขยับเบี้ยวใหม่ประมาณนั้นนะครับ เพื่อแรงคราวนี้ เกียร์หนึ่งนะครับ เฮ้ย เหมือนจะดีกว่าเดิมหรือเปล่า อ้าว โอ้ยเห็นวิ่งนาแล้ว <laughs> ไม่อยากจะลองเลยอ่ะรถอ่ะวิ่งนาอย่างนี้อ่ะ อ้าว สับสองนะครับ เรียบร้อยอีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับผม ดับดับดับ หรือว่าจะแย่กว่าเดิมนั่นเนี่ย โอ้เป็นที่วิ่งนาหรือเปล่านะทำไมถึงวิ่งไม่ออกเลยเนี่ย แน่ ดับดับดับ ไม่รอด สมคิดไปไม่ถึงเส้นชัยเลยครับต้องหันหัวเรือกลับก่อนนะครับ ใส่เกียร์หนึ่งกลับมาคืนละเดี๋ยวบางทีอาจจะไปให้เจ้าของแคมป์เขาไล่หาเองนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียชื่อเสียงทางด้านสำนักเขา ตามจริงสำนักเขามันแรงอยู่แล้วนะครับเราเอามาทำ ไล่หาไม่เจอนะครับผม อ้าว เออวิ่งมันได้อย่างอันนี้ดิเกียร์สองอ่ะ <laughs> ยังจะลองอีกเหรอ
ดินอาจจะไม่เหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวจะลองวิ่งนี้
มีมีน้ำหน่อย
เอา
แต่ไอ้นู้นน่าจะเบาเพราะว่าน้ำเยอะเลย
บางที เออไกด์เดไกด์เด ลองดูวิ่งนี้นะครับไปได้หรือเปล่า เฮ้ย ทำเป็นเล่นไหมนะ ความนะ เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองสงสัยจะไม่รอด อ่ะลองเกียร์สอง โอ้ตายแล้วอย่าดับกลางนานะ โอ้ เอาไปได้หรือเปล่า โอ้ ดับ ดับ <laughs> ไปไม่รอดนะครับ พอขึ้นขึ้น ไปกลับบ้านเรา <laughs> ยังไม่ขึ้นอีก รถมันมีสามเกียร์นะ <laughs> ขับเกียร์หนึ่งนะครับ อ๋อ เฮ้ย อย่าคว่ำเด้อ ไปพอละมั้ง พอ พอแล้ว <laughs> รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ย มือหมุนอยู่ไกลด้วยอืม
เข้าเลยกู
หนู
อืม
ขอมือหมุนหน่อย
ดับเลยนะครับ เป็นยังไง ต้องแก้ที่เบี้ยวหรือว่า ให้เจ้าของแคมเข้ามาแก้
เจ้าของแคมมาจูน
อืมต้องลองดู
ต้องให้ ต้องให้เจ้าของแคมเขาดูก่อน เขาอาจจะแบบ
อืม
เฮ้ยไปที่นาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอะไรมันไหลมาซามมันนะ
น้ำมันหรือเปล่า
น้ำมันอะไร
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันหลังเนาะวันนี้ขออนุญาตไปนอนคิดก่อนอีกสักสองสามวัน <laughs> โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม